สวัสดีนะครับ คลิปนี้จะพามาเดินชมสวนนะครับ สวนก็จะมีการปลูกพืชผักสวนครัว ไม้ดอกไม้ผลนะครับหลายสิ่งหลายอย่าง ฤดูนี้ก็เป็นฤดูฝนนะครับปลูกอะไรก็งาม ปลูกอะไรก็เจริญงอกงาม นี่ต้นมะเฟืองมะเฟืองหวานนะครับมะเฟืองหวานก็งาม มาวันนี้มาเจอใบหม่อนนะครับเนี่ย ใบหม่อนซึ่งผมเองก็ได้ นำไป ทำเป็นชานะครับ คือชงกินประจำนะครับใบหม่อน มันช่วยบำรุงสายตา นะครับอันนี้ก็ไม่ทราบว่ามีพี่น้องคนไหนที่เคย นะครับเคยรับประทาน ชาใบหม่อนไหมครับ นะครับการเอาใบหม่อนแล้วก็เอาใบประมาณ ประมาณนี้นะครับนี่ คือช่วงเขียวๆยอดมันก็คือ มันอ่อนเกินไป นะครับเราต้องเอาใบประมาณนี้ครับนี่ ประมาณกำลังสวยๆ นี่ประมาณนี้ก็ได้นะครับแต่ไม่ถึงกับแก่แรง นะครับเพราะฝั่งทางนี้มันจะแก่แรง การทำชาจากใบหม่อนก็คือเราก็เอาใบหม่อนไปหั่นนะครับ นะครับเอาใบประมาณนี้ครับไปหั่น หั่นเป็นฝอยๆเหมือนเหมือนยาสูบนะครับหั่นฝอยๆเสร็จแล้วก็ตากแดดนะครับ ตากแดดประมาณหนึ่งแดดนะครับหนึ่งแดดพอนะครับไม่ต้องตากมาก ตากมากมันจะกรอบแรง นะครับประมาณหนึ่งแดด นะครับหลังจากนั้นเราก็ นำมาชงดื่มนะครับทุกๆตอนเช้านะครับ หรือว่าจะดื่มตอนเย็นก็ได้ จะช่วยบำรุงสายตานะครับคนที่ตามืดตาฝ้าตาฟาง ก็สามารถนำไป ชงดื่มได้ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับไม่จำเป็นจะต้องเชื่อผมหมดนะครับ ว่าเป็นสมุนไพรนะครับ ที่คนแต่เก่าแต่ก่อนก็ใช้กัน นะครับพี่น้องก็จะพึ่งเชื่อผมมากมาย นะครับเพราะว่าผมก็ ทำดื่มในลักษณะนี้นะครับ ก็จะดื่มไปเรื่อยๆนะครับคือ บางทีก็เว้นนะครับเว้นระยะไปประมาณเดือนสองเดือน ก็ดื่มอีก นะครับก็คือ ช่วยบำรุงสายตานะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ <laughs> มารีวิวให้ดูให้ชมกัน นี่ต้นใหญ่มากนะครับสังเกตต้นนะครับนู้นนะครับ นะครับพอดีฝนมันตกนะครับ ฝนตกมันก็ล้มลงมานะครับนี่ล้มลงมาครับ ต้นมันยาวนะครับต้นมันยาวมันสูง ปกติมันจะสูงโน้นนะครับเทียบเท่ากับยอดมะเฟืองนะครับ เท่ากับยอดมะเฟือง ต้นมันเล็กนะครับพอเจอลมพัด มันก็โน้มตัวลงมา พอโน้มลงมาเสร็จมันก็ขืนคืนไม่ไหวนะครับเพราะว่าใบมันมาก มันนักใบมันไม่สามารถปีนขึ้นไปได้ ส่วนด้านบนโน้นนะครับยอดมะม่วง เห็นผักอีนูนนะครับ มีแต่ผักอีนูนเลยครับเนี่ยเยอะแยะเลย เดี๋ยวผมอยากไปดูโคนของมัน นะครับโคนของผักอีนูน โคนใหญ่มากนะครับ ผมได้มาปลูกนานแล้วนะครับได้มาเป็น สี่ห้าปีแล้วนะครับมาปลูก ครั้งแรกก็ว่าแต่มัน จะเช้าตายนะครับแต่ว่าปลูกมันก็ค่อยลัดยอดออกมานิดหนึ่งนะครับ ลัดไปลัดมามันก็ ให้มันขึ้นต้นมะม่วงนะครับ ขึ้นที่ต้นมะม่วงที่แรกมันจะขึ้นต้นมะไฟ ซึ่งตรงนี้จะมีต้นมะไฟ นี่ครับอันนี้ก็ต้นมะไฟนะครับนี่ ต้นมะไฟสังเกตรากก็จะเยอะอยู่นะครับแต่บริเวณนี้ น้ำมันท่วมนะครับน้ำท่วมก็ก็ เลยต้องเช้าตายนะครับอันนี้มะไฟ นะครับต้น อันนี้คือ ผักอีนูนนะครับนี่ สังเกตโคนมันนะครับใหญ่มากนะครับ นะครับไอ้โคนของมันใหญ่มาก มันก็จะ โค้งโค้งโค้งเหมือนงูเลยครับนี่ สไลด์โค้งขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป นะครับมันก็มาขึ้นที่ต้น มันเป็นต้นมะไฟ แต่มะไฟตัวนี้มันตายแล้วนะครับ ตายตั้งแต่มันขึ้นที่แรกเลยครับ ขึ้นต้นมะไฟเสร็จก็ขึ้นไปนู่นนะครับ ขึ้นไปต้นมะม่วง ถือว่าเป็นต้นที่ใหญ่มากนะครับนี่ ใหญ่ประมาณขาเลยนะครับนี่ กำไม่รอบ นะครับนู่นยาวไปนู่น ส่วนตรงนี้ก็จะมีผักเสม็ดนะครับนี่ ผักเสม็ดก็สูงนะครับอาจจะได้ตัดทิ้ง ว่ามันสูงเกินไปนี่ก็ปลูกง่ายนะครับเสม็ดปลูกง่าย เป็นพืชที่ปลูกง่ายโตเร็ว นะครับเดี๋ยวมาชมโซน ส่วนตรงนี้หลังบ้านนะครับ หลังบ้านก็จะมีผักหนามนะครับ นี่เรียกว่าผักหนาม นี่ผมถ่ายตอนเย็นนะครับภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับนี่ผักหนาม แต่ก็งามมากนะครับ อันนี้กำลังงาม นะครับปกติก็งามจนเสมอหัวนะครับ ตัดทิ้งไปเรื่อยนะครับก็ มันอาจจะดูรกอึมครึมนะครับก็ต้องตัดทิ้งลงไปบ้าง เพื่อไม่ให้มันรกมาก ส่วนนี้ก็คือดอกไม้นะครับ วันนี้ช่วงนี้มันยังไม่ดอกครับถ้ามันดอกผมจะให้ดูก็ดอกมันสวยมาก นะครับนี่ มันยังไม่ดอก ก็ปลูกไว้เยอะนะครับ แต่ว่าน้ำมันท่วมบ้านผมนะครับ สังเกตต้นของมันก็อาจจะ เกือบเช้าตายนะครับ <laughs> ต้นมันจะกระร้อยกระรองหมดแล้วนี่ ว่าน้ำมันมาแรง ท่วมที่ที่ก็นู่นเนี่ยก็วันสองวัน น้ำถึงจะเหือด ถึงน้ำจะแห้งแต่ดินมันก็ยังชุ่มอยู่นะครับ ส่วนโซนเนี่ยก็จะมี มีผักเหมือนกันนะครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นผักกินได้เหมือนกันเด้อนี่ นี่ก็ผักหนามนะครับขยับขยายมาปลูกโซนนี้ด้วย แล้วพามาชมมันเทศนะครับนี่ มันเทศที่ผมได้ปลูกทำคลิปนะครับบริเวณที่น้ำมันท่วม คือไม่สามารถปลูกมันได้นะครับ ผมเอามันเทศมาลง นะครับสังเกตนะครับจะงามมากนี่ งามสุดๆไปเลย หน้าที่ตรงนี้มันต่ำนะครับมันติดมันติดกำแพงนะครับ ติดกำแพงพอดี เวลาน้ำมันไหลลงมา มันก็จะพัดเอาปุ๋ยมาด้วย นะครับพัดเอาปุ๋ยมาก็จะมา ของกันแถวๆนี้นะครับ สังเกตมันตัวนี้ถึงจะมีต้นได้ก็ไม่มีหัวนะครับหัวจะเน่า ว่ากว่าจะได้ถอนก็เน่าหมดครับหัวจะไม่เหลือ แต่ว่าต้นมันมีอยู่ครับ ต้นมันเกิด ต้นไม่ตายแต่ว่าหัวไม่มีหัวจะเน่าหมด นะครับนี่งามมากครับกำลัง กำลังแตกยอด กำลังออกยอดขึ้นมาใหม่ นี่ก็เพิ่งเพิ่งปลูกไปนะครับประมาณ น่าจะอาทิตย์กว่าๆนะครับ อาทิตย์กว่าๆงามไวมากนะครับ โอเคกำแพงรั้วนะครับที่เขาก่อบล็อกไว้สามก้อน น้ำจะเสมอเนี่ยนะครับเนี่ยเสมอก้อนบล็อก พี่น้องก็สังเกตดูว่าน้ำเยอะขนาดไหน พืชผลตรงนี้ก็ไม่เหลือนะครับ ถึงมีต้นได้ก็ ไม่สามารถจะให้ผลผลิตได้นะครับเราเลยต้องเอามันเทศมาลง เพราะว่ามันเทศก็เป็นพืชที่มีความทนต่อ ต่อน้ำท่วมได้เหมือนกัน มันจะทนกว่ามันสำปะหลังนะครับ นะครับกำลังออกยอดมานะครับสวยๆเลยครับ เป็นพืชที่ปลูกง่ายนะครับมันเทศ ปลูกง่ายโตเร็ว ประมาณสองเดือนกว่า เราก็สามารถมา ขุดเอาหัวไปประกอบอาหารได้นะครับ มาโซนอีกฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะมีผักชะอมนะครับ นะครับผักชะอมยอดงามๆนู่นครับมันก็จะสูงไปหน่อยหนึ่ง อยู่ติดแนวเขต ก็จะมาเก็บยอดเรื่อยนะครับ ประมาณสองวัน มาเก็บครั้งหนึ่ง โซนนี้จะมีกล้วยเยอะนะครับ อยู่ที่ตรงป่ามันเนี่ยครับนี่คือป่ามัน ป่ามันสำปะหลัง ที่ผมเคยรีวิวให้ พี่น้องได้ดูได้ชมกัน แต่นี่มารีวิวรั้ว นะครับบริเวณรั้วทางทิศใต้ พามาชมพืชผักสวนครัวนะครับ สังเกตร่องมันสำปะหลังก็สะอาดนะครับเพราะว่าเรา กำจัดวัชพืชนะครับช่วงที่มันกำลังเกิด ช่วงที่มันแล้งนะครับที่มันแล้งๆแล้วก็กำจัดวัชพืช มันก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจ แต่ถ้าเรามากำจัดช่วงฝนตกดินชุ่มแบบนี้ มันก็ยากนะครับยากที่จะ ทำลายได้ง่าย ถึงเราจะใช้จอบใช้เสียมถากลงมา แล้วมันก็เกิดขึ้นคืนนะครับดินมันถมมันได้มามาเกิด ตรงนี้จะมีถั่วนะครับ เขาเรียกว่าถั่วนักหรือว่าถั่วปีนะครับ นู่นนะครับประมาณ ต้นต้นปีใหม่นะครับถึงจะได้กินมัน ก็ใช้ปลูกให้มันขึ้นแถวรั้วนะครับเนี่ย ขึ้นแถวรั้ว เป็นเป็นถั่วนักนะครับความจะให้ลูกก็นาน อีกประมาณ กันยาตุลาพฤศจิกานะครับประมาณพฤศจิกา กล้วยกายลูกดกมากนะครับ ดกจริงๆ เราจะพามาชมผักกลุ่ม ผักกลุ่มนะครับผักกลุ่ม นะครับอันนี้ก็เพิ่งเพิ่งปลูกนะครับเนี่ยต้นยังเล็กอยู่ นี่นะครับยอดมันผักกลุ่มนะครับ ดอกของมันก็ไป เอาไปดองได้นะครับแต่นี่มันยังเล็กเพิ่งปลูกปีนี้นะครับ เรามาชมแนวรั้วทางทิศใต้นะครับ ก็ปลูกทุกอย่างครับสังเกตเมื่อที่ผมรีวิวมา คือไม่ให้ที่ดินมันว่างเปล่า นะครับเมื่อกี้ผมเดินมาจากฝั่งทางนู้นนะครับ ฝั่งทางนู้นจะเป็นมันเทศจะมีกำแพงรั้วก้อนบล็อกสามก้อนที่เขาก่อ สามแถวนะครับสามแถวก่อนู้น แต่ฝั่งนี้ก่อสูงหน่อยหนึ่ง นะครับนี่ก่อสี่ก้อน ทางนี้ก่อสี่ฝั่งทางนู้นก่อสามคือคนละเจ้าครับฝั่งทางนี้ฝั่งทางนี้เจ้าหนึ่ง ฝั่งทางนู้นอีกเจ้าหนึ่ง ที่ของผมก็จะมี นี่ครับตรงแดนแถวๆที่มีต้นกล้วยนะครับ คือที่จำนวนหนึ่งไร่ จาก ติดถนนนะครับถนนใหญ่ มาถึงหลังบ้านตรงนี้ครับจำนวนหนึ่งไร่ นะครับนี่ก็จะมีกอไผ่ เป็นไผ่เลี้ยงนะครับ ไผ่พวกนี้ไม่ค่อยมีหนามนะครับเวลาเราตัดเราอะไรก็ง่าย เวลาตัดเอาไปใช้ประโยชน์ก็ง่าย แต่รู้สึกมันจะตายเหมือนกันนะครับเนี่ย ว่าช่วงแต่เข้ามาเดือนกันยายนนะครับฝนจะตกบ่อย ตกเกือบทุกวันนะครับ ตกน้ำไหลบ้างไม่ไหลบ้างนะครับแต่ว่าตกทุกวัน นะครับโซนฝั่งนี้ก็จะมีมันเทศเหมือนกัน ว่าถ้าเราปลูกมันสำปะหลังไปติดไปติดแนวเขตนะครับปลูกมันสำปะหลังติดแนวเขตฝั่งนี้ คือมันร่มนะครับมีร่มเงานะครับมีร่มเงาพวกนี้ มันสำปะหลังมันจะไม่ค่อยให้หัวนะครับ แต่ถ้าเราปลูกมันเทศนะครับได้เลยนะครับ มันเทศให้ผลผลิตดีนะครับวันนั้นผมขุดไปแล้วครั้งหนึ่ง นี่ครับขุดก็ปลูกใหม่ ขุดเสร็จปลูกเลยนะครับ ขุดเสร็จยกร่องปลูก ว่าตัวนี้จะมีสองร่อง นะครับมีสองร่อง งามๆเลยนะครับ เป็นดินทรายนะครับสังเกตดินทราย มีแต่ดินทรายนะครับ แต่เราก็ต้องมีเทคนิคนะครับในการปลูกพืชผักต่างๆก็คือไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกคือจะเน้นที่ปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกนี่สำคัญที่สุดเลย นะครับคือเน้นที่ปุ๋ยคอก ส่วนบริเวณเนี่ยมันจะมีปุ๋ยจากเตาถ่าน นะครับพืชผักต่างๆมันก็เลยงอกงาม นะครับก็มารีวิวให้ดูให้ชมกันนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยมีสาระนะครับยังไงก็ อย่าว่ากัน ก็ขอขอบคุณนะครับที่ได้ติดตามชมให้กำลังใจด้วยดีเสมอมา ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอสวัสดีนะครับ วันนี้ท้องฟ้าครึ้มเลยนะครับเดี๋ยวก็ตกมาอีกนี่ นะครับเมฆหมอกกำลังก่อตัว พายุกำลังเข้า สุดยอดเลยนะครับ